มาแล้วค่ะ FC ไป เดี๋ยวเราไปดึงสายยางกัน ไปดึงสายยางก่อนค่อยปล่อยน้ำนะคะ ถ้าเราไม่ดึงก่อนปล่อยน้ำแล้วมันหนัก มันดึงไม่ไหว เข้าหรือเปล่า ร้องติ้งนะ เข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยายลืมชาร์จ power bank ด้วย โอเค หนาว หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย หนาวมากๆ เลยนะคะ ไปทำงาน ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น เราจะเริ่มไปจากทางไหนก่อน เริ่มไปทางนี้ก่อนเนาะ แต่เราก็จะตั้งตรงนี้ไว้ก่อน นี่นะคะ FC ก็จะได้ดูองค์ปู่ไปด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อ้าว มันขึ้นอะไร ไม่ไหว สายยางมันเยอะเกิน ยายสู้ไม่ไหว ต้องสองคนนะ ต้องสองคน สู้สายยางไม่ไหว ยายทำดูแล้วไม่ไหว เดี๋ยวต้องรอเพื่อนๆ มาก่อน ทำดูแล้วไม่ไหว สายยางมันเยอะนะคะ สายยางมันเยอะ มันหลายกิโล สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนล นะคะ วันนี้ก็ยายจะพามาเลาะดูตรงนี้ก่อน วันนี้สีท้องฟ้าไม่ค่อยสวยนะคะ มันเป็นสีเทาๆ ยังไงก็ไม่รู้นะคะนี่ หนาว ยายจะพามาดูดอกไม้ก่อนที่โดนพ่อเปารดเมื่อวานนี้นะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ หนาว คือหนาวแฮงแท้ สวยงามมาก วันนี้ก็จะได้เท จะได้เทแล้ววันนี้นะคะ